ครับ
นี่สิงโตทำอะไรครับ
มาทำไอติมครับ
ฮะ
ไอติม
อะไร แกะดูสิ แกะไอติมดู
อุ้ย
มีไหมครับ
มีเป็นพวกคู่มือ
มีเป็นพวกคู่มือ มีอะไร
คือ
ไหนครับ มันคืออะไรครับ แกะดูสิครับ มันเป็นอะไรครับลูก
มันเป็นขนมปัง
มันเป็นขนมปัง
ขนมปังกรอบ
ขนมปังกรอบ ไหนเอามาให้พ่อดูหน่อย ขนมปังกรอบ
นี่ไง
โอ้ มันเป็นโคนไอติมนี่
โคนไอติม
เออ โคนไอติม
แต่ว่าส่วนนี้คือ
น่าจะเป็นไอติมหรือเปล่า
มีเยอะมาก คู่มือ
โอ้ เป็นหลอด เป็นหลอด เพราะว่ามันน่าจะเป็นไอติมนะลูก เอาโคนออกมาอันนึง
เราโคนสีเหลืองกัน
โคนสีเหลือง อ่ะ แกะ
แกะสี
เอาสีอะไร
สีเหลือง
แกะสีเหลือง
แกะยังไง แกะยังไง เราจะมีกรรไกรฮะ
ไปหากรรไกรเร็ว กรรไกรอยู่ไหน
สีเหลือง
ใส่สีเหลือง
ถ้าสีชมพูก็ต้องใส่
มันบีบออกมานะ ดูด้วยเวลาบีบนะ เดี๋ยวมันจะหก มันออกไหมนะ
มันไม่ออก
นี่เอากรรไกรนะตัด พ่อเอากรรไกรให้แล้ว ระวังด้วยนะครับ
กรรไกรของใคร
ของพ่อนี่นะ ใช้แล้วต้องเก็บให้เป็นที่ จะได้ไม่หาย เข้าใจไหมครับ ใส่ดูสิ เป็นไอติมไหมครับ
เป็นครับ มันเป็นน้ำเหรอ
ฮะ มันต้องไปแช่ตู้เย็นก่อนไหม
อาจจะใช่
ไหนเขาบอกว่าอะไร ไหนดูซิ พ่ออ่านสิ วางโคนในช่องวงกลมแนวสติกเกอร์ บิดสติกเกอร์ลงโคน โรยด้วยเม็ด ได้อยู่มั้ง โตรีดออกมา รีดออกมา
กำลังจะได้แล้ว
ไหน เป็นไอติมไหม ไหนเขาดูสิ
เป็นอยู่
เป็นอยู่ เอาใส่ ใส่ ใส่เข้าไป
เย็น
เอามาใส่หลายๆ อัน เดี๋ยวก็ได้เป็นไอติมนะครับ อ้าว โรยครับ โรย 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 โอเค
แล้ว
อ้าว ชิมดูสิครับ เป็นไง
เรามากินกันเลย
กินดูสิ เป็นไง
อร่อย
อร่อยครับ
อร่อยครับ
โอ้โห กินไอติม
ลุง เด็กต้องกินตรงนี้ด้วย
เหรอ ไหน เด็ก
มันเป็นวิตามินซี
อ้าวเหรอ ใช่เหรอครับ
ใช่
โอเค บ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับ เจอกันใหม่นะครับ